ชอบใส่เสื้อลายเห็นผู้ชายเป็นของเล่นพอท่านโดนเพื่อนกะเบื่อฮักไปบ่เดือดเดือสมใจแล้วกะนายแน่
ฟังไว้เสียไล่ฟังไว้บัดนี้
อย่าต้องไปไปแล้ว
หญิงชอบใส่เสื้อแดงชอบเปลี่ยนแฟนชาวบ้านหนุ่มตกลมมากกว่าเพิ่นเมืองชายโสดบ่อยากเว้าผัวเขานั้นผัดมากนาง
โอ้เป็นน้ำเสือสีเดียเนาะ
หญิงชอบใส่เสื้อดำทำตัวสูงแตกต่างงูดินที่เป็นเพิ่นกาวางแล้วให้เธอได้เกินเอาหยังเกิดกะบ่สาว
ว่า
หญิงชอบใส่เสื้อขาวตามตำราว่าสาวโสดหัวใจนางใส่ซื่อมือใช้ได้บ่ได้ต้องขาวันน้องบ่ได้เห็น หญิงใส่เสื้อบานเย็นเป็นผู้หญิงเซ็กซี่โรแมนติกจักกะน้อยขันใช้ได้ได้ต่อยบุญบ่หน่อยเอิ้นว่าดวง หญิงชอบใส่เสื้อม่วงตกดวงแม่อกหักบ่สมหวังเรื่องความหักมักใช้ได้กลางเราเลยนอนเศร้าอยู่ผู้เดียว หญิงชอบใส่เสื้อเขียวเที่ยวเปลี่ยนแฟนอยู่ไวๆเปลี่ยนไปแทบทุกทีเป็นจังสีแทบทุกท่านอกใช้นั้นบอกว่าเปลือง
เปลี่ยนสูตรแล้ววิธีกระได
หญิงชอบใส่เสื้อเหลืองมักสนใจเรื่องธรรมะเข้าหาพระหาเถรสวนหลวงพ่อนอนเวร พระพี่เน้นเล่นบางเดียว พญากรน้อสามีเสียพิธีสิโคงไว้ บ่เอาใครอีกด้วยขันบ่เชียวจะต้องเป็นแฟนสาวเอ๋ยไอเจ้านั่นล่ะนา ว่านาง โอ้ ละนา
โอ้ย
ว่าเดี๋ยวยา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 วละละยาวยาวยาวละละยาวยาวหมอดูหมอเดา ดอกเดิน ขอเสียงผู้ที่ถือลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งแล้ว
วัดเขา Hello Hello ฝรั่ง Where you from? Where you come from? Norway. Oh.
จากพี่สาวตอนกลางวันก็มาเลี้ยงน้ำแล้วกับทีมงานแต่พี่สวยนะครับจากนอร์เวย์
อ๋อ
จากนอร์เวย์อ๋อขอบคุณมากเลย
ฝรั่งดูหน้าคำไปนะฝรั่งหน้าตาคำไปไม่เสียสะดอกขอสัก200นึง
ฮะ
โอ้ย ขอบคุณมากครับขอบคุณที่มาดูเลย
จุงการไม่เอาบองกะโอน
ใส่อะไรอีกบัตรที่นี่
โอ้เราเห็นหน้าพ่อใหญ่แหลมแล้วว่ามันเขม็น อยากฟังขมอด
เอา
ฮะ
นี่ก่อน
ครับ
อันวันหนึ่งพอท่านไรสุดนี่ขัดผู้ยิ่งใส่สุดนี่มันเป็นยังไงเอาหมอดู
ยิ่งชอบใส่เสียม่วง
เออ
ตกดวงแม่อกหัก
เออ
บ่สมหวังเรื่องความหักมักผู้ใดก็อ้างเอาได้นอนเศร้าอยู่ผู้เดียว
เดี๋ยว ให้ไปเปลี่ยนไม่ก็ได้
อังเอาสติ เดี๋ยวนี้ขี่รถจากอำเภอคำม่วงฮอดกรุงเทพนี่ขี่บ่เกิน60
ไปอย่างก่อน
ย่านเหยียบลูกกับเมียเจ้าของ
ครับ
มันหลายปานนั้นทีเดียว
แม่นมาบูมาเป็นเจ้าของมาเนาะ
นาน
ว่าแล้วตัวว่าถึงใจอีหลี
โดยเฉพาะบ่แหลมนะไม่ถูกจังหวะ
ว่าย
ถึงไปเมื่อเจ้ามือนี่
แม่นบ่ช่วงไม่ไงติงมาอยู่เนี่ยแม่นบ่
เออ
แม่นแล้ว
กับพี่แน่บ่ปาก
เฮ้ย เราอยู่กันดีๆแล้วนะเพื่อน
บ่ไปหยังบ่ปากเขาบ่ปากบ่เบา
เออเราอยู่
ที่น้อยนี่มันหู
เขาบ่เบาอุ้ยผู้ใดกูจัก
นี่น้อยนี่ก็สำคัญอีหลีนะเนี่ยเอา
อีกสองเพลงโอเค ใส่สัญญาณมาว่าอีกสองเพลงพะนะ
เออ เอาถ้าอย่างนั้น
ฮะ
ขออยากฟัง
ขอคำว่าเพลงหนึ่ง
เพราะว่าเพลงเขาก็ฟังหมดสุดเพลงแล้ว อยากฟังแบบเมื่อกี้นี่ฟังแหล่สิ่งนั้นว่าอยากฟังโคราชสิ่ง
โคราช
โคราชจริง
จาก
อาจารย์เฮานั่งรถคนละคันตามคนมาเด้ออาจารย์เด้อ
ฟังศรีสะเกษสิ่งบ่
เอออยากฟังอยู่ในหลายตอนเลยศรีสะเกษสิ่ง
พี่หมอนจัดการเลยพี่หมอน
เอา
ศรีสะเกษเพลงหนึ่งโคราชเพลงหนึ่ง
สามชาสามชาอาจารย์
เออ เอาสามชาติเดี๋ยวมาฟังโคราชแล้วมาฟังศรีสะเกษสิ่ง
จะสามารถกันสิ
เอาอีกสองผลงานเพลงนะครับบรรดามิตรรักแฟนเพลงพี่น้องที่อยู่ภายรอบนอกรีบเร่งเร็วไวเข้าสู่ภายในเวลามีค่าเด้
เดินทางมาถึงแล้วอย่าโอ้ยลังเลใจตัดสินใจซื้อบัตรซื้อตั๋วเดินในกันได้เลย
ใช่ วันนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกของฤดูกาลนี้ที่มายามที่ยามนอกระบบแสงสีเสียงเครื่องเสียงใหม่หมด
สุดยอด
นะครับระบบเครื่องเสียงของพี่นี่ใส่เครื่องเสียงของชัยภูมิบวกโคราชบวกร่วมขึ้น เบสของช้างออดิโอช้างสามเฟส
โอ้โห กลางแหลม
กลางแหลมเป็นอเวนเจอร์โคราช
สุดยอด
นี่
สั่งมานวลแล้วไม่ทวนจำปีเพราะว่าตัวของพี่ดอกนาดอกนา มันจำเป็นไม่ตาดำยามผักจะได้จากเนื้อเย็นนะแม่คุณทูลหัวแม่จำถั่วจำโป จำพอไปซื้อกะปิมาสี่กระปุกเวลาจะลุกกับปืนกับปัดกับพายกระเป๋าจะเข้าตลาดเตรียมตัวจะไปสิงคโปร์ไปสิงคโปร์เห็นที่ว่างๆก็นั่งกับแม่เอามือแม่แม่ละจกกระเป๋าพวกแม่รัดเข็มขัดยาวๆเกิดขึ้นจากอาสิงคโปร์ไปสิงคโปร์สั่งแม่อีโปให้นอนรักคู่คู่กันเลยไม่เคยอยู่ จะเป็นมียัก รักจะมียาจะใส่ไว้ในกระป๋องกระป๋องกระป๋องไม่ยาจะใส่ไว้ใน กับปองเครื่องบินกันล่องถึงสิงคโปร์เห็นคนเท่าเท่าเมาสะโทจับแมงป่องตอดกระโปง ครับพอถึงสิงคโปร์ก็ถึงกระป๋องพบแม่ได้เรามาหนึ่งกระป๋องเวลาจะคงเห็นพงของน้องใหญ่เท่ากับพุกก็ใส่กระปี ครับพี่จะจากแท้ๆถึงแม้กี่โมถึง เป็นปีปี จากแท้ๆไปสิงคโปร์เป็นปีปีหิวต้มปลาคอต้องขอกับผู้เรือปากเป็นเรือเป็น ชัยยา ชัยยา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  มันต้องไปย้อนมาอีก
สิงคโปร์สิงคโปร์มีตะอีโต
ลอดช่อง โอเคค่ะอาจารย์ ขอบคุณมาก เดี๋ยวมือหลังจังนัดกันไหมเนาะอาจารย์เนาะ
นี่วันนี้ถือว่าเป็นวันแรก
เอาพ่อสังเขปว่านี่คือโคราชซิ่ง
จ้ะ มาบัดนี้มาฟังศรีสะเกษซิ่งวันนี้ได้ไหม
ขอบคุณมากจ้ะอาจารย์
เอา
สุดยอดสุดยอด
ขอฟังศรีสะเกษซิ่ง
จะว่าอยู่สิ
ศรีสะเกษซิ่งวันนี้เนี่ยเอา
เอานี่ซีสะเกตบอกซีสะเกตกันเองนะไม่ต้องเกรงใจกัน
อันนี้สุรินทร์แล้ว
ไหน
นี่คุณอยู่สุรินทร์แล้วศรีสะเกษ
โอ้ยสุรินทร์มันต้องอันนี้
นะ
เดี๋ยวจะไปกินกระเตว
เสียสละให้พ่อแหลมร้องแทนได้บ่จ้า
นะ
พ่อแหลมขึ้นมาเพิ่นบ่ได้ร้อง
โอ้
พ่อ
แล้วสิเครียดเด้
แม่
อ่ะมาซิ่งเลยมาได้สันมา
โอ้ย
พ่อขึ้นมาบ่ได้ร้องบ่ได้เด้บ่ได้
บ่ให้
พ่อแหลมร้อง
บ่ให้ร้องบ่ได้เด้นี่
แล้วถือมาแล้วแต่งใหม่ๆแล้วว่าอยากมาห้องให้พี่น้องฟัง
เพลงนี้นะ ว่ากับพ่อวางไหนเนาะเออ
แต่งใหม่ๆเลย
มันเป็นทำนองอย่างพ่อมันเป็นทำนองไงทำนองทางสยาม
หมอได้ทวดดอก อันนี้มันเอิ้นคน
เป็นคน
เอิ้นคนแบบ
เอาเอิญให้เจ้าบาทได้สันเอาเดี๋ยวตีข้อตาม
สลายก็แหลมลอง โอ้มาเด้อสัตว์
เอาก็ใส่เป็นตาที่พ่อ
เฮ้ยเราก็ใส่แล้วไปตาที่ไหน
เอาคือเอาเมียไปหน่อยอยู่ที่ตาดีเนี่ย
สวัสดีพี่น้องที่อยู่ด้านนอก
อีชา
เอชาชา
บอกเบอร์อันนั้นมันเพ่งชอย
แหลมทองกำลังสิบอก
มาเด้อจ้าพ่อแม่ FC น้องอุ๋งอิงเอิ้นแล้วค่ะ
เอาละก็
เอาละเอาละ
ของเราคณะที่สุดคืออบตเรามาแล้ว
โอ้ย นี่น้อยมาหูจักเว้ย มันยังไงพ่อใหญ่มันร้องเพลง
เอา
เอามามา
ไอ้เจ้าเจ้าหลานเจ้าเนี่ย ยาวเลยยาวเลย
อบตสอบตัวก็ไม่เกินแหม เรายืนงง
พี่น้องที่อยู่ภายรอบห้องเล็กๆ น้อยๆ กันสู่ภายในนะครับ ตอนนี้บนเวทีพร้อมที่จะส่งมอบความสุขให้กับทางแฟนเพลงพี่น้องกันแล้ว ขอบคุณ FC แฟนคลับพี่น้องที่เขาเข้ามาถึงกันแล้ว ขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจ ขอบคุณทีมงานผู้จัด
มาเรื่อยๆ ค่ะ มื้อนี้ข้างปั๊ม ปตท. นวนคร
คืนนี้ครับ ทีมงานป๋าช่วยประมวลเจ๊หลีพาเพลิน เจ๊หลีการันตีได้กับความม่วนซื่น ร่วมกับเครื่องดื่ม M150 ไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อย กะทิสดแท้ 100%